สอง e กำลัง สาม x บวก log x ส่วนด้วย e กำลัง สาม x บวก x กำลังสองนะครับ ถ้าเราแทนค่าลงไปเนี่ยจะเป็น infinity ส่วนด้วย infinity นะครับ ดังนั้น ลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity ของ สอง e กำลัง สาม x บวก log x ส่วนด้วย e กำลัง สาม x บวก x กำลังสองเนี่ยเท่ากับ ลิมิต x เข้าใกล้ infinity ก็ดิบบนดิบล่างนะครับได้เป็น หก e กำลัง สาม x บวก หนึ่ง ส่วน x ส่วนด้วย สาม e กำลัง สาม x บวก สอง x ถูกไหมครับ เมื่อเราลองแทนค่าเนี่ย ยังได้เป็น infinity ส่วน infinity อยู่นะครับ ถูกไหมครับ เฮ้ยดิบบนดิบล่างเหมือนกันครับ ที่ส่วนที่อยู่ครับแล้วก็ดิบบนดิบล่างก็ได้เป็น หก ถูกไหมครับ ให้เป็นอย่างนี้ ก็คือเราเห็นว่าพจน์เนี่ยเป็นพจน์ที่ e กำลัง สาม x นะครับเป็นพจน์ที่เป็น infinity เสมอแล้วก็เลย เอา e กำลัง สาม x หารตลอดนะครับ เมื่อเราแทนค่าลงไปเนี่ยก็ได้เป็น พจน์นี้ก็ได้ศูนย์ป่ะครับพจน์นี้ก็ได้ศูนย์ก็คือได้เป็นสิบแปดส่วนเก้าก็เท่ากับ สองนะครับ ข้อสิบสี่นะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ สี่ลบ สาม e กำลัง x ลบ e กำลังลบ สาม x ส่วน สี่ x กำลังสองเนี่ย เมื่อเราแทนค่าศูนย์ลงไปปุ๊บก็ได้เป็น ศูนย์ส่วนศูนย์ เราจะบอกว่าลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ สี่ลบ สาม e กำลัง x ลบ e กำลังลบ สาม x ส่วนด้วย สี่ x กำลังสองเนี่ยก็จะเท่ากับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ ก็ดิฟใช่ไหมครับดิฟบนก็ได้เป็นศูนย์ลบ สาม e กำลัง x ลบ สาม e กำลังลบ สาม x นะครับ แปด x เมื่อเราแทนปุ๊บก็ยังได้เป็น ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ ก็เลยดิฟต่อ เมื่อเราแทนศูนย์ลงไปปุ๊บ ก็ได้เป็นเท่ากับ ลบสามลบเก้าส่วน แปดนะครับ ก็เท่ากับ ลบสิบสองส่วนแปดเท่ากับลบสี่ส่วน ลบสามส่วนสองนะครับ ข้อสิบห้านะครับ ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่ง log x ส่วนด้วย x กำลังสองลบหนึ่ง ครับ ถ้าแทนค่าลงไปปุ๊บ ก็ได้เป็น ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ เราก็ดิฟบนดิฟล่างนะครับ เราก็เลยบอกว่าลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งเนี่ย ของ log x ส่วนด้วย x กำลังสองบวกหนึ่งเนี่ย ก็จะเท่ากับ ดิฟ log x ก็ได้หนึ่งส่วน x นะครับ สอง x นะครับ ก็เท่ากับ เราแทนค่าหนึ่งลงไปเนี่ย ก็แทนได้เลยถูกครับ มันเลยเท่ากับหนึ่งส่วนสอง ลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity ของ x กำลังสิบ ส่วนด้วย e กำลัง x ถูกครับ ก็เท่ากับ เมื่อเราแทนค่า infinity ลงไปเนี่ย ได้เป็น infinity ส่วน infinity นะครับ งั้นเราก็เลยบอกว่าลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity เนี่ย ของ x กำลังสิบส่วน e กำลัง x เนี่ย ก็เท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity ของสิบ x กำลังเก้าส่วน e กำลัง x ถูกป่ะครับ มันก็ยังเป็น if แบบ infinity ส่วน infinity อยู่ เราก็เลยดิฟต่อถูกป่ะครับ ถูกครับ ไม่ยังเป็น infinity ส่วน infinity อีก ลองสังเกตนะครับ มันก็คือต้องดิฟไปเรื่อยๆจนกว่า x ข้างบนจะหมดถูกป่ะครับ มันก็เลยดิฟไปเรื่อยๆ เลยเท่ากับลิมิตของ ดิฟแต่ละครั้งเลขชี้กำลังก็ตกลงมาถูกป่ะครับ ก็เป็นสิบคูณเก้าคูณแปด คูณเจ็ดไปเรื่อยๆจนถึงคูณหนึ่งถูกป่ะครับ ถูกป่ะครับ เมื่อแทนค่า infinity ลงไปปุ๊บ เลยเท่ากับ ศูนย์ถูกป่ะครับ ข้อสิบเจ็ดนะครับ ข้อสิบเจ็ด ลิมิต x เข้าใกล้พายส่วนสี่ เซกกำลังสอง x ลบสองแทน x ส่วนด้วยหนึ่งบวก cos สี่ x เมื่อเราแทนพายส่วนสี่ลงไปเนี่ย ก็ได้เป็น ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ คือเซกได้เซกพายส่วนสี่นี่คือรูทสองกำลังสองคือสองนะครับลบสองแทน พายส่วนสี่คือหนึ่งนะครับก็คือสองลบสองได้ศูนย์ข้างล่างก็คือหนึ่งบวก cos พายนะครับก็คือได้ศูนย์ นั้นลิมิตของ x เข้าใกล้พายส่วนสี่ ของเซกกำลังสอง x ลบสองแทน x ส่วนหนึ่งบวก cos สี่ x เนี่ยก็เท่ากับ diff sec ได้ sec tan นะครับก็คือ diff sec กำลังสองคือสอง sec x diff sec ได้ sec tan คือ sec x tan x diff tan ได้ sec กำลังสองครับ ถูกครับ diff หนึ่งได้ศูนย์ diff cos ได้ลบไซน์นะครับ เมื่อลงแทนไปเนี่ยมันก็ยังได้ศูนย์ส่วนศูนย์อยู่นะครับงั้นเรามาจัดรูปก่อนดีกว่า มันก็เท่ากับ ครับก็ดึงเศษกำลังสองออกมานะครับก็ได้เป็น ครับสี่ไซน์สี่นะครับ เราแทนดูเนี่ย sec พายส่วนสี่มันยัง sec พายส่วนสี่เนี่ยหาค่าได้แล้วถูกปะครับก็เลยกระจายลิมิตเข้าไปในนี่นะครับ มันก็เลยจะเท่ากับ เราสอบจริงเนี่ยเขียนอย่างนี้ไม่ได้นะครับเราสอบจริงเนี่ยเราต้องเขียนว่า เนื่องจาก เนื่องจากตัวเนี้ยลิมิตของตัวนี้ครับมันต้องหาค่าได้ก่อนถึงจะกระจายได้ถูกป่ะครับแล้วก็เลยมาหาค่าลิมิตตัวนี้ก่อน มันเป็น ไอ เอฟ แบบศูนย์ส่วนศูนย์ถูกป่ะครับก็เลยเท่ากับ diff tan ได้ sec กำลังสองครับ diff sin ได้ cos ครับ ครับ เราก็แทนพายส่วนสี่ลงไป ก็จะเป็น สี่ส่วนด้วย สิบหกนะครับ ครับเนื่องจากลิมิตตัวนี้แทนหาค่าได้นะครับ นั้นก็ได้เป็น ก็มาเขียนตรงนี้ต่อนะครับ ก็เลยเท่ากับลิมิต พายส่วนสี่ของ sec กำลังสองนี่คือเท่ากับ สองนะครับคูณกับหนึ่งส่วนสี่จึงเท่ากับหนึ่งส่วนสองนะครับ e กำลังหนึ่งส่วน x ก็คือ e กำลังส่วนหนึ่งส่วน x แล้วก็ diff หนึ่งส่วน x ถูกป่ะครับ ส่วนด้วย ก็ตัดกันนะครับ แทนค่า infinity ลงไปปุ๊บก็ได้เป็น e กำลังศูนย์ก็คือหนึ่งนะครับ ข้อยี่สิบนะครับ ข้อยี่สิบเนี่ยลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ infinity x sin หนึ่งส่วน x infinity ลงไปเนี่ยก็ได้เป็น if แบบ infinity ของ f แบบ infinity คูณศูนย์นะครับ ดังนั้นลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ infinity x sin หนึ่งส่วน x เนี่ยก็เท่ากับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ลบ infinity sin หนึ่งส่วน x หารด้วยหนึ่งส่วน x เราก็ diff บน diff ล่างนะครับ ก็เท่ากับ diff sin ได้ cos diff หนึ่งส่วน x ก็ได้เป็นลบหนึ่งส่วน x กำลังสอง แทนค่าขอลบแทนลบ infinity ลงไปได้แทนค่าลบ infinity ลงไปได้ถูกป่ะครับ ก็ได้เป็น cos ศูนย์ก็คือหนึ่ง ถูกครับได้ตอบหนึ่ง ข้อยี่สิบเอ็ดนะครับ ลิมิต x เข้าใกล้พาย ส่วนสองด้านลบ x ลบพายส่วนสอง คูณกับ แทน สาม เอ็กซ์ เราก็แทนค่าลงไปนะครับ จะได้ว่าเป็น if แบบ ตัวหน้าได้ศูนย์ถูกครับ ตัวหลังก็คือได้ infinity นะครับ เป็นศูนย์คูณกับ infinity ถูกครับ ดังนั้นลิมิตของ x เข้าใกล้ พายส่วนสองด้านลบเนี่ย x ลบพายส่วนสองแทน สาม เอ็กซ์ เนี่ย ก็จะเท่ากับถูกปะครับ คือแทนแทน สาม เอ็กซ์ คือหนึ่งส่วน cot นะครับ เมื่อเราแทนค่าลงไปได้เป็น if แบบ ศูนย์ส่วนศูนย์นะครับ แล้วดิฟบนดิฟล่าง ดิฟ cot ได้ลบ cosec กำลังสองนะครับเมื่อเราลองแทนค่านะครับ cosec พายสาม cosec สามพายส่วนสองเนี่ยได้ลบหนึ่งถูกป่ะครับก็ได้เท่ากับหนึ่งส่วนหนึ่งส่วนด้วยลบสามนะครับคำตอบก็คือลบหนึ่งส่วนสามนะครับข้อยี่สิบสองนะครับลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบวกของ x ln x นะครับเราแทนค่าศูนย์ลงไปเนี่ยจะได้เป็น if แบบศูนย์คูณ infinity นะครับ ดังนั้นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบวกเนี่ยไม่เกี่ยวครับ เราสามารถจัดรูปของตัวนี้ได้เป็นถูกป่ะครับเมื่อเราแทนค่าศูนย์ได้เป็น if แบบ infinity ส่วนด้วย infinity นะครับหลายคนอาจจะสงสัยว่าเนี่ยทำไมเราถึงไม่จัดเป็นรูปนี้แทน ทุกข้อเนี่ยสามารถเขียนได้สองแบบถูกไหมครับ ตัวนี้ก็จะเป็น if แบบศูนย์ส่วนศูนย์ถูกไหมครับจริงๆแล้วเนี่ยคือเราก็ลองทำทั้งสองแบบดูก็ได้ว่าแบบไหนเนี่ยที่ได้คำตอบ เพราะว่าถ้าเราทำตัวเนี้ยมันก็ได้คำตอบได้นะครับบางบางข้อโจทย์บางข้อจะได้สองคำตอบสองวิธีหรือบางข้ออาจจะได้แค่วิธีเดียวนะครับ ก็ต้องลองดูลองทำวิธีนี้นะครับแล้วเราก็เลยดิฟบนดิฟล่างก็เลยเป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ด้านบวก ดิฟ ln x ก็คือได้หนึ่งส่วน x นะครับดิฟหนึ่งส่วน x คือลบหนึ่งส่วน x กำลังสองก็เท่ากับ ได้คำตอบเป็นศูนย์นะครับ ยี่สิบสามครับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity ของ x กำลังสองลบ sec หนึ่งส่วน x สองยกกำลังลบ x กำลังสอง มันจะเท่ากับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity x กำลังสองลบ sec หนึ่งส่วน x ส่วนด้วยสองกำลัง x กำลังสองลบครับ เมื่อลองแทนค่าดูเนี่ย ตัวนี้ก็ได้ infinity ถูกครับ ตัวนี้ได้ sec ศูนย์ถูกป่ะครับ sec ศูนย์ได้หนึ่ง ส่วนด้วย infinity ถูกครับ ถ้าแทนค่าลิมิตปกติเนี่ย เราก็เลยกระจายตัวนี้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity x กำลังสองส่วนด้วยสองกำลัง x กำลังสอง ลบลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity เราก็ต้อง ตอนแสดงวิธีทำเนี่ยเราต้องบอกก่อนว่า ลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity เนี่ย x กำลังสองส่วนด้วยสองกำลัง x กำลังสองเนี่ย มันก็จะเท่ากับ เนื่องจากเวลาแทนไปปุ๊บกลายเป็น if แบบ infinity ส่วน infinity ถูกปะครับ มันเลยเท่ากับ ลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity สอง x ส่วนด้วย ถูกปะครับ จึงเท่ากับ ศูนย์ใช่ไหมครับ ดังนั้น ลิมิตของ x เข้าใกล้ infinity x กำลังสองลบ sec หนึ่งส่วน x บวกกับสองกำลังลบ x กำลังสองเนี่ยมันจะเท่ากับ ตัวนี้ถูกป่ะครับ ซึ่งตัวนี้คือได้ศูนย์ตัวนี้ก็ได้ ศูนย์ถูกป่ะครับ ก็เลยเป็นศูนย์ลบศูนย์เท่ากับศูนย์ ข้อยี่สิบสี่นะครับ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ สอง x log x กำลังสอง ครับ มันก็เท่ากับ ลิมิต x เข้าใกล้ศูนย์ สอง x คูณกับสอง log x ถูกป่ะครับ เราสามารถตบเลขชี้กำลังลงมาได้นะครับ เลยเท่ากับ เมื่อเราแทนค่าศูนย์ลงไปเนี่ยได้เป็น if แบบ ศูนย์คูณ infinity นะครับ ดังนั้นไอ้ลิมิตเราสามารถจัดรูปไปตัวนี้ มันก็จะเท่ากับ เราแทนค่าได้เป็น infinity ส่วน infinity นะครับแล้วก็ดิฟบนดิฟล่าง ถูกไหมครับ มันก็ตัดกัน เลยเท่ากับ สี่นะครับไอ้ดิฟ หนึ่งส่วน x ได้ลบหนึ่งส่วน x กำลังสองนะครับโทษนะครับ แล้วก็จัดรูปนะครับได้เป็นลิมิตของ x เข้าใกล้ศูนย์ ลบ สี่ x กำลังสองส่วน x นะครับ พอแทนค่าศูนย์ลงไปเนี่ย จะได้เป็นศูนย์นะครับ ข้อยี่สิบห้า ลิมิต x เข้าใกล้หนึ่งด้านบวก หนึ่งส่วน x ลบหนึ่ง ลบด้วยหนึ่งส่วน square root x ลบหนึ่งนะครับ เราก็จัดรูปนะครับ ว่าจะเท่ากับลิมิตของ x เข้าใกล้หนึ่งด้านบวก ของ square root x ลบหนึ่ง ลบ x บวกหนึ่ง ส่วนด้วย x ลบหนึ่ง คูณกับ root x ลบหนึ่งถูกป่ะครับ เท่ากับลิมิตของ